ขอบพระคุณ ครูอาจารย์ กราบขอบพระคุณ แม่ครัวใจดี ที่เมตตา ทำอาหารมาให้ นับตั้งแต่นี้ต่อไป หนูขอทำความดีตอบแทน ทานอาหารอย่างมีสติ ไม่ดัง ไม่หก ไม่เหลือ สาธุหนึ่งครั้ง ทุกคนทานอาหารได้ เราตกลงกันแล้วนะ ว่าถ้า มีเสียง ดังของช้อนกระทบ จะให้หยุด เดี๋ยวอนุญาตให้ทุกคนเจาะน้ำพร้อมกันหนึ่งครั้งจับหลอด 1 2 3ปิดวาจา ทานได้ นักเรียนโรงเรียน บ้านเขาซกเบญจศิริราชวิทยาคาร อยู่อำเภอ หนองใหญ่ อำเภอหนองใหญ่จังหวัดชลบุรีวันนี้มาเข้าค่ายที่ วัดเกาะกอยอำเภอเมืองจังหวัดระยอง ในโครงการค่ายธรรมะเพื่อพัฒนาชีวิตมีคุณธรรมนำใจต้านภัยยาเสพติดประจำปีพุทธศักราช 2563 นะ ตอนนี้กำลังดูอยู่นะ ว่านักเรียนมีสติในการทานอาหารหรือเปล่า ไม่มีเสียงนะ น่ารักมากเลยนักเรียนจำนวน131คน ระดับประถมศึกษาปีที่6ถึงมัธยมศึกษาปีที่3นี่เป็นครั้งแรก นะวันแรกที่เราได้มาพบกันนะกับพระอาจารย์ ทำได้เยี่ยมมากเลยนะสำหรับนักเรียนโรงเรียนนี้ ไม่มีเสียงนะ แล้วก็มีจิตอาสาของเรา อีก7คน จิตอาสาเราทำให้เรียบร้อย แล้วก็อนุญาตให้ลุกขึ้นไปที่โรงครัวไปช่วย แม่ครัวด้วย จิตอาสา ไม่มีเสียง นักเรียนหญิงเงียบมากเลยนะ นะเวลาที่เราทานอาหารที่บ้านก็ดีทานอาหารที่โรงเรียนก็ดีลูกนะเนี่ยพยายาม ทำให้มีสติ แบบเนี้ย เดี๋ยวเสร็จจากนี้เราก็ นำถาดลงไปนะ แล้วก็ขึ้นมาพบกันตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวพระอาจารย์จะปล่อยไปทีละกลุ่มนะครับเพื่อให้เข้าที่พักแล้วก็เปลี่ยนชุดมาในภาคบ่ายนะภาคบ่ายเราก็จะมีกิจกรรม หลายๆอย่างจากพระอาจารย์มหาเอกพลนะครับ เราไม่หันไปคุยกับเพื่อนนะมีสติอยู่กับถาดอาหารของเรานะครับ อาจารย์เห็นนะว่านักเรียนบางคน หันไปคุยกับเพื่อนนั่นขาดสตินะครับ มีเสียงนะนักเรียนชายมีเสียง นะเตือนตัวเองครับ มีสติสำรวมระวัง กายวาจาใจ ก่อนคิดก่อนพูดก่อนทำ มีสัมปชัญญะ สำรวมระวัง กายวาจาใจ ขณะคิดขณะพูดขณะทำ ค่อยๆเคี้ยวค่อยๆกลืน วันนี้ก็เป็นผัดกะเพราหมูกับไข่ดาวนะครับแล้วก็ขนมวุ้นนะ เขามีเพิ่มไหม ใครคิดว่าตัวเองไม่อิ่มมั่ง ยกมือ มีใครไม่อิ่มไหมลูก ไม่มีแต่ไอ้ที่เหลือนี่แหละจะมีปัญหานะ ไอ้ที่เหลือนี่แหละจะมีปัญหาไข่เหลือเป็นลูกอย่างเงี้ยไม่เอาเลยต้องทานนะครับ บางคนหมดเลยพริกก็ไม่เหลือสักเม็ดสุดยอดเลย เหลือได้นะพริกบางทีบางคนเผ็ดมากก็ไม่เป็นไรลูก เนี่ยทานอาหารอย่างรู้คุณค่านะฮะ กว่าจะมาเป็นอาหารให้เราทานเนี่ยโอ้ ทุกคนลำบากอ่ะนะ นี่เป็นค่ายมัธยม ที่พระอาจารย์รู้สึกดีนะ ค่ายนี้รู้สึกดีตั้งแต่เห็นเรามาลงรถมาทุกคนเป็นระเบียบดีมากเลยนะ แสดงว่าเราต้องถูกการฝึกอบรมมาบ้างรู้อะไรบ้างแล้วอ่ะเตือนตัวเองได้นะ คุณครูทานยัง เงียบมากเลยสาธุบุญด้วยนะ เราได้บุญเยอะเลยนะนี่ ไม่ดังไม่หกไม่เหลือนะครับเดี๋ยวพระอาจารย์จะสำรวจนิดนึง นะ ข้าวเม็ดหนึ่งก็อย่าให้เหลือนะ ได้ไหมลูกได้นะใครไม่อิ่มบ้างครับยกมือ มีใครไม่อิ่มบ้างลูก มันหมดหรือยังไม่รู้คุณครูมีเพิ่มไหม ยังพอมีนะ อ๋อแต่ว่าเราทาน3 มื้อใช่ไหม3 มื้อไม่เป็นไรเดี๋ยวยังมีตอนเย็นอีกไม่ได้ศีล8ศีล5หนูเชื่อไหมบางโรงเรียนเขารับศีล8เขาไม่ทานอาหารเย็นด้วยนะแล้วเด็กป.1 ป.2 ป.3 อ่ะพระอาจารย์อย่างสงสารเลยลูกบางโรงเรียนนะเขาฝึก ลองฝึกศีล8คือ ไม่ทานอาหารตอนเย็น นะบางโรงเรียนเขาก็ทำนะแต่เด็กเล็กเกินไปบางทีพระอาจารย์ก็สงสาร แต่ก็มีน้ำหวานน้ำอะไรให้ตลอดเลย เสร็จแล้ว อิ่มกันหมดแล้ว อ่ะเดี๋ยว ใครที่อิ่มแล้วนักเรียนหญิงพระอาจารย์คงไม่ต้องตรวจอะไรหรอกเนาะ นักเรียนหญิงน่ารักมากเลย คือ ทานหมดเลยลูก ทานไม่เหลือเลย ถึงว่าสมบูรณ์สมบูรณ์มากเลย ร่างกายสมบูรณ์มากเลยนักเรียนหญิง อ่ะ แถวนี้คงจะเรียบร้อยก่อนนะ เอาอย่างนี้เดี๋ยว เรียบร้อยมากเลยอ่ะพระอาจารย์ปล่อยเลยดีฝ่าไม่ต้องขึ้นมาละ ดีไหมดีไหมลูก เพราะเราควบคุมตัวเองได้อ่ะ นะ เฉพาะนักเรียนหญิงก่อนนะนักเรียนชายยังมีบางคน นักเรียนหญิง เรียบร้อยหมดหรือยังเอาสองแถวนี้ก่อนลุก
ขอบคุณค่ะพระอาจารย์
ไปได้เลยลูกไป อันนี้เดี๋ยว จิตอาสาจะล้างถาดให้เพื่อนใช่ไหมลูก อ๋อครับผมน่ารักมากเลยลูก จิตอาสาเก่งมากเลยลูกเป็นผู้ชายเนี่ยต้องเสียสละลูก ล้างถาดอาหารให้ผู้หญิงเนาะ น่ารักน่ารักลูก สุดยอดเลยเดี๋ยวนักเรียนชายล้างถาดให้ครับ นักเรียนหญิงวางเลยลูกไม่เป็นไร เนาะจิตอาสาเก่งมากเลยลูก หนูทิ้งแก้วทิ้งอะไรในถุงถังดำนะครับจิตอาสาลุกเลยลูก นักเรียนหญิงที่เหลืออีกสองแถวลุกครับ อาจิตอาสามานี่ก่อน ยืนตรงนี้ก่อน นี่เป็น จิตอาสาของเราทั้งหมด7 คนนะครับ เดี๋ยวล้างถาดนะช่วยล้างถาดนะ ช่วยล้างถาดนะ ครับนะไปลงไปลูกไป นักเรียนหญิงไปเลย ฝึกระเบียบวินัยลูกนะอยู่ที่ไหนแล้วก็เขามีกฎกติกามารยาททุกที่นะครับเราก็ต้องฝึกตัวเอง นะ นักเรียนชาย มีเหยียดเท้าด้วยมีเหยียดเท้าด้วย ไม่เหยียดเท้าไง แล้วเดี๋ยว นักเรียนหญิงให้เข้าที่พัก เปลี่ยนชุดเลยนะแล้วก็พักผ่อนตามอัธยาศัยก่อน เหลือเวลาประมาณ50นาทีที่ให้พวกเราได้พักนะครับ ประมาณเที่ยง 5:50ฟังเสียงสวดมนต์อิติปิโส นะได้ยินเสียงสวดมนต์ทุกคนต้องเดินมาเป็นแถวแล้วก็มารวมกันที่ศาลานะครับ ยังไม่บอกนักเรียนชายนักเรียนชายมีเสียง นักเรียนชายคุย นักเรียนชายมีคุย นักเรียนชายต้องไปทีหลัง นักเรียนชายปฏิบัติสมาธิให้พระอาจารย์สัก5 นาทีลูกทำดีเดี๋ยวปล่อยเลยครับ หนูนั่งหลังตรงๆครับ